มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขนลุกแม่ย่าตะเคียนประทับร่างสาวแก้บน ฮือฮาให้หวยถูกหลายงวดเผยตำนานสุดเฮี้ยนค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ศาลแม่หญิงทับแก้วกุมารทองอินทนินมีต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่สามต้นอายุหลายร้อยปีนะคะ อยู่ด้านหลังวัดช่องลมพระอารามหลวงเขตเทศบาลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นางกทิลารอดเรืองคุณอายุ สี่สิบห้า ปีแล้วก็นางน้ำพึ่งรอดเรืองคุณอายุ สี่สิบสอง ปี ครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องรวมถึงชาวบ้านกว่า สามสิบ คนนะคะนำละครชาตรีจากวาสนาณัฐศิลป์มารำแก้บนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลดังกล่าวชาวบ้านในพื้นที่และก็นอกพื้นที่เชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ ของพ่อปู่ดำแม่ย่าตะเคียนทองแล้วก็กุมารทองอินทนินนะคะ ซึ่งสิงสถิตอยู่ที่ศาลดังกล่าวว่ากันว่าศาลนี้จะให้โชคลาภแก่ลูกหลานอยู่ดีกินดีตลอดมาค่ะ และวันนี้มีการเข้าพิธีแก้บนนะคะปรากฏสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับนางน้ำพึ่งรอดเรือนคุณ หนึ่งในผู้ที่มาแก้บนเกิดอาการแปลกๆโดยเสียงเริ่มเปลี่ยนไปพูดจาแล้วก็ท่าทีท่าทางเหมือนยายแก่ พร้อมกับลุกขึ้นเข้าไปนั่งแล้วก็นอนอยู่ภายในศาลดื้อๆค่ะทำให้ชาวบ้านแล้วก็นางรำพึงนะคะพร้อมผู้ที่มานั้น เข้าร่วมพิธีพากันตกใจค่ะ นางน้ำพึ่งมีอาการแปลกๆนะคะเช่นบอกให้นางรำที่มาแสดงแก้บนร้องดังๆเพราะว่าไม่ได้ยินค่ะพร้อมกับกินหมากพลูและนอนกระดิกเท้าเอามือตบขาเหมือนคนนอนฟังเพลงสบายใจ ทำให้ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีนะคะเชื่อว่าแม่ย่าตะเคียนทองหรือว่าแม่หญิงทับแก้วมาเข้าประทับร่างนางน้ำพึ่งเพื่อรับของเซ่นไหว้แก้บนแล้วก็มาดูละครรำแก้บนค่ะ ผู้สื่อข่าวเองแกล้งนำเหรียญไปใส่ในกระเป๋าพร้อมกับบอกร่างนางน้ำพึ่งนะคะที่ชาวบ้านเชื่อว่า เป็นกุมารทองอินทนินเข้ามาประทับในร่างอีกให้บอกเลขหรือว่าให้หยิบไม้เซียมซีให้หน่อยแต่กลับได้รับคำตอบว่า บอกไม่ได้หยิบไม่ได้เดี๋ยวแม่ดูเอาพร้อมกับก้มลงไปคาบไม้เซียมซีขึ้นมามีเลขห้าเลขสองและเลขสิบนะคะเมื่อชาวบ้านเห็นตัวเลขต่างพากันส่งเสียงเฮค่ะ จากนั้นนางน้ำพึ่งนะคะได้เงียบไปสักพักพอชาวบ้านเขย่าตัวนางน้ำพึ่งกลับกลายเป็นลักษณะคล้ายชายแก่และมีเสียงเหมือนชายแก่พร้อมบอกกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงแก่ว่าให้นำยาสูบมาให้ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพ่อปู่ดำมาเข้าร่างเพื่อรับของแก้บนค่ะ ซึ่งนางน้ำผึ้งนั้นมีอาการดังกล่าวกว่าหนึ่งชั่วโมงจนนิ่งแล้วก็เงียบไปนะคะ พอรู้สึกตัวมีอาการเหมือนคนเหนื่อยเพลียจำอะไรไม่ได้ค่ะ หลังจากนางน้ำผึ้งได้สตินะคะ ทางผู้สื่อข่าวจึงได้ลองสอบถาม ได้รับคำตอบว่าตนจำอะไรไม่ได้ เท่าที่จำได้ก็คือกำลังนั่งรอดูรำละครถวายแก้บน แต่ก็ไม่เห็นเขาจะรำอะไรสักที จนเหมือนตนหลับไปพอรู้สึกตัวอีกที ก็มีคนเข้ามางานและกลับไปไหนกันหมดแล้ว ช่วงเวลาชั่วโมงกว่าตนไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ จะรู้อย่างเดียวในตอนนี้ตัวเองมีกลิ่นคล้ายยาสูบกับกลิ่นหมากเต็มปากไปหมด ตนยอมรับว่าถูกหวยบ่อยเรียกได้ว่าเกือบทุกงวดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ